สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ปทุมนะครับ Vio สามห้า ตัวเดินไม่หมุน ปั๊มสั่นกระตุก สั่นทั้งคันเลยครับ อาการที่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะนิ้วขาดนะแกะมาขาดครับ ขาดไปสองลูก ขาดติดเลย การแกะดูดิว่ามันเอาออกได้ไหมมันเสียไหม เสียต้องเปลี่ยนบล็อกด้วยนะครับอย่างเงี้ย หัวขาด สังเกตง่ายๆเลยนะครับเวลาทำงานเนี่ย ยืดอาร์มเข้าอาร์มออกหรือว่ายกบูม ถ้าสั่นกระตุกตึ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 กนิ้วขาด ชัวร์เลย ได้ปะ มันมีรอยฟาดไหม เอาลูกมันดีสวมดู เดี๋ยวรอชมนะครับ ครับเปลี่ยนใหม่นะครับ วาล์วเพจก็เปลี่ยนใหม่ เพิ่งได้อะไรมา นิ้วใหม่หนึ่งชุด <coughs> ล้างจะประกอบ วันพรุ่งนี้ค่อยไปติดตั้ง รู้สึกว่าจะแดงมากเลย เลยต้องเปลี่ยนชาร์ปใหม่ มันเก่า มันไม่ลื่นแล้วนะครับที่ต้องเปลี่ยนหรือว่ามันเป็นรอยอย่างเงี้ย ถ้าไม่งั้นมันเอียงปั๊มไม่สุด จะไม่มีกำลัง มีผลหมดครับพวกนี้ ปั๊มคายาบ้าอยู่ใน Vio สามห้า นะครับ พนักงานใส่ปั๊ม แล้วก็เปลี่ยนถ่ายนะครับชุด กองไฮดรอลิกกองโซล่ากองเครื่องน้ำมันเครื่อง มันไฮดรอลิก คันนิดเดียวลูกเริ่มเลยปั๊ม
เมื่อดัน
เราจะจับแรงดันให้ดูนะครับ กำลังเปลี่ยนน้ำมันให้อลิกนะครับ ต่อเกจไว้แล้ว เมื่อกี้หงายหน่อย หงายค้าง แรงดันของยันม่ามาอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบห้านะครับ ของปั๊มหนึ่งปั๊มสองปั๊มสามจะอยู่ประมาณสองร้อยอันนี้รอบเดินเบา ไว้ โอเค ก็ เป็นปั๊มคายบ้า พี เอส วี ดี สอง นะครับ วี โอ สามห้า อันนี้ก็เปลี่ยนปั๊มเอ้ยเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊ม นี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างปอด้วยนะครับ โอเคครับงั้นก็ขอฝากไว้แค่นี้สำหรับ Yanmar Vio สามสิบห้า นะครับขอบคุณครับ